เราจะเอาต้นกล้าไป ปลูกที่บ้านพระอันขุนตื่นนะครับ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ไซริน่า เอามาดูใกล้ๆได้ อันนี้ไซริน่าครับไซริน่าจะแบบต้นใหญ่กว่าเพื่อนหน่อย อันนี้อายุประมาณ1 ปี เนี่ยต้นนี้1 ปีพี่สุพจน์ ไซริน่า ไซริน่านี้สายพันธุ์นี้เราได้เมล็ดเพาะพันธุ์ มาจากเจนฟอเรสนะครับที่น่านนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีเกชาอีกชุดหนึ่งเนาะ เราจะเอาไปลงที่ ขุนตื่นทั้งหมด อันนี้น่าจะเขียนทั้งหมดทุกต้นนะ มีแท็กด้วย
เอาตะกร้าเลยวางได้ไหมเดียว
พี่สุพจน์นี่ประคบประหงมเอาไว้ทำพันธุ์ด้วยนะพี่สุพจน์
ทำพัน
ทำพันธุ์
คิดดีไม่ให้เลย
เอาไว้แยก